คุณรู้ไหมว่าเมื่อคุณทำเพื่อผู้อื่น นะ ทำเพื่อผู้อื่น นะเป็นจิตอาสาทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ แล้ว มีวันหนึ่งมันไม่ได้ดั่งใจคุณ มีวันหนึ่งที่ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรม แล้วคุณบอกว่า แบบ ทำดีไม่เห็นได้ดีเลยทำนั่นไม่เห็นอย่างนั้นทำนี่ไม่เห็นอย่างนี้แสดงว่าคุณกำลังเห็นแก่ตัว แต่ถ้าคุณไม่สนใจอะไรเลยนะ คุณไม่สนใจอะไรเลย แล้วคุณสนใจแค่ตัวคุณเองก่อน คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณเริ่มสนใจตัวเองก่อนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะว่ามันต่างกันยังไง สนใจโฟกัสแค่ตัวเองคุณจะสามารถปล่อย คลื่นหรือคุณสามารถทำดีให้ผู้อื่นได้อีกเป็นร้อยเป็นล้าน เพราะคุณ เต็มอิ่มกับตัวเองมากพอแล้ว แต่เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มนะ เริ่ม ทำให้ผู้อื่นก่อน นะ แล้วคุณก็มาบ่น อย่างนั้นนะคุณเห็นแก่ตัวเพราะอยากให้เขา เขาเหล่านี้ ทำให้คุณบ้าง คุณหวังผลตอบแทนเนี่ย จริงไหม เมื่อคุณต้องการแต่เขาคุณไม่ได้อย่างที่คุณต้องการคุณก็บ่นนะครับแต่จริงๆแล้วสิ่งที่คุณต้องการจริงๆอ่ะสิ่งที่คุณต้องการจริงๆอ่ะ คุยกับตัวเองให้ได้นะครับ คุยกับตัวเองให้ได้ตัวเองคุณตัวของคุณจะบอกนะครับว่าสิ่งที่คุณต้องการจริงๆก็คือ ดูแลตัวเองก่อนไหม ให้ตัวเองก่อนไหม ถ้าคุณยังป่วยคุณรักษาคนป่วยไม่ได้ จริงไหม ดูแลตัวเองก่อนครับให้ตัวเองกินอิ่มก่อน นะ เพราะว่าจริงๆแล้วคำว่าเห็นแก่ตัวมันออกมาจากความคิดจากจิตของคุณไม่ใช่การกระทำ มันเลยมีเหตุผลว่ามีหลายคนมากที่อยากเป็นคนดีอยากเป็นคนดี อย่าอยากเป็นคนดีครับ คนดีไม่ต้องพยายาม นะ ยอมเป็นคนไม่ดีนี่แหละ นะ แต่ว่าเรารู้ว่าเราทำอะไรเดี๋ยวมันดีเอง เดี๋ยวเราจะดีขึ้นเอง แต่พออยากเป็นคนดีเราพยายามเยอะเหลือเกินแต่พอไม่ได้ดีก็ท้อแท้ นะแล้วก็บ่นต่อว่าแล้วคนดีเขาไม่ว่าหรอกเขาไม่บ่นหรอก แล้วเขาทำแล้วเขาได้ดีด้วย แต่ก่อนอื่นเขาไม่ยุ่งกับใคร เขาทำให้ตัวเองก็พอ นะครับผมก็เลยอยากให้ทุกคนเข้าใจ เรื่องนี้ก่อน นะครับว่าเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มจะเสียสละ นะทำเพื่อครอบครัวทำเพื่ออย่างนั้นทำเพื่ออย่างนี้แต่คุณมาบ่นลับหลัง ผมว่ามันไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโฟกัสตัวคุณเองกินอิ่มนอนหลับมีความสุขแล้วครอบครัวสุดปัง คุณจะให้อะไรใคร มันคุณจะรู้สึกแบบ ก็ก็แค่นั้นนั่นเนี่ยเป็นคนใจกว้างได้ทันที เพราะฉะนั้น อย่า วัดตัวเองกับใคร อย่าตัดสินตัวเอง แล้วก็อย่าให้ใครมาตัดสิน ง่ายๆก็คือ อยู่กับตัวเองให้บ่อยๆ ถามตัวเองคุยกับตัวเอง คำว่าตัวเองในที่นี้ของผมหมายถึง คุณจะคุยกับอากาศจักรวาลก็ได้ เพราะจริงๆแล้วตัวคุณนั่นแหละคือจักรวาล วันนี้ในคลิป YouTube ผมไปดูใน YouTube นะครับ เอ่อ ผมสอนหายใจนะครับ เอ่อ ในการกระตุ้นต่อมไพเนลนะ ต่อมไพเนลเนี่ยมันจะอยู่ อยู่ตรงนี้ลึกๆ ซึ่งมันตรงกันกับ หว่างคิ้วหรือเรียกว่าตาที่สาม นะ โอ้นี้วันนี้ให้สอนแพงหมดเลยนะ วิธีการกระตุ้นตรงนี้ มีคนหนึ่งนะคอมเมนต์มาว่า ว้าว ลองทำแล้วรู้สึกเหมือนอยู่ในจักรวาลเลยค่ะ คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะ จักรวาลน่ะ มันอยู่ในตัวคุณ นะ แล้วคุณก็อยู่ในจักรวาลอีกทีนึง นะ แล้วคุณก็อยู่ในตัวคุณอีกทีนึง แล้วจักรวาลก็อยู่ในตัวคุณอีกทีนึง พูดไปแล้วมันอาจจะซับซ้อน แต่จริงๆแล้วคุณนั่นแหละคือจักรวาลคือหนึ่งเดียวกัน อากาศที่คุณหายใจ มันก็อยู่ในพื้นที่ของจักรวาลเหมือนกัน แค่มันลงมาในชั้นบรรยากาศโลกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แปลงสภาพไปเรื่อยๆ เราก็คือหนึ่งเดียวนั่นแหละครับ แต่จริงๆแล้วเราพูดไปแล้วก็หาว่าบ้าเนาะ เดี๋ยวดูว่าแบบเลอะเทอะไร้สาระ ผมเลยอยากให้ทุกคนเริ่มจากทำ ชีวิตประจำวันให้มันดีขึ้นก่อน ตั้งสัจจะกับตัวเองได้ไหม ก่อนที่จะไปบน ก่อนที่จะไปบนว่าเนี่ยนะ ถ้าลูกช้างได้แบบนี้จะมาวิ่งสิบรอบ ลองบนกับตัวเองดูไหม ว่าถ้าได้อย่างที่ต้องการเนี่ยจะทำอะไร ให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อยนะ โอเคไหม ให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อย นะครับ หวังว่าคงเข้าใจ เข้าใจไหม บนกับตัวเองนะ อ่า ลองบนกับตัวเองนะ ก่อนจะไปบนศักดิ์สิทธิ์บนอะไรอ่ะ เพราะว่าอย่าลืมว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะ ที่มีเรื่องเล่า แม่นาค พญานาค พระพุทธเจ้า ทุกคนเคยเกิดมาเป็นมนุษย์ แสดงว่าเราก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนี่นะ แต่เราลืมไป นะ ไม่ได้บอกให้ไปเทียบชั้นนะ ไม่ได้บอกว่า โอ้โห อย่างนั้นอัตตาเยอะไหมมาโหอีโก้เยอะ ไม่ คุยกับตัวเองให้ได้ก่อนนะ ให้เข้าใจกฎของธรรมชาติก่อนว่าจริงๆแล้ว ก่อนที่จะไปบนกับเขาอะ ว่าถ้าได้สิบล้านเอาไข่สิบฟองบนกับตัวเองก่อนไหม นะ ว่าถ้าได้จริงๆเนี่ย จะทำอะไรเพื่อตัวเองบ้าง นะบางคนรู้ไหมว่า เอ่อจะไปบนเนี่ย ต้องซื้อของไปเซ่นก่อนอ่าซื้อดอกไม้ธูปเทียนซื้อผลไม้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอได้เนี่ยค่อยจัดชุดใหญ่ แล้วทำไมมันก็คล้ายๆกับคนที่ออกกำลังกายอะนะออกกำลังกายอยากผอมเหลือเกินนี่จะตื่นเช้าก็ไม่ตื่นทำอะไรก็ไม่ทำนะเนี่ยถ้าได้ไปที่นี่นะจะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้เห็นไหม คุณผิด สัจจะคำพูดหรือการบนบานศาลกล่าวตัวเองอยู่ตลอดเวลา แล้วตัวคุณที่เป็นคนที่มันศักดิ์สิทธิ์อ่ะมันจะให้คุณได้ไหมอ่ะหนึ่งหนึ่งกันเป็นแถวเลยนะ ผมเหมือนกัน คิดง่ายๆ ถ้าอยากจะลด ลดเลยไม่ต้องมาพูดอะไรหรอก มันลดความศักดิ์สิทธิ์ของตัวคุณมากกว่า นะครับเพราะฉะนั้น ลองบนบานศาลกล่าวตัวเองสิ อยากหล่ออยากสวยอยากรวย เซ่นตัวเองก่อนได้ไหม นะ ว่า ถ้านะคุยกับตัวเองเนี่ยมองขึ้นไปบนฟ้ามองตรงเนี่ยกระจกว่า ชีวิตฉันจะเจริญขึ้นนับจากนี้ มีบ้านมีรถ การงานค่อยๆสบายขึ้นครอบครัวมีความสุขขึ้นหลังจากนี้ภายในห้าปี นะ ฉันจะเซ่น ไหว้ด้วยการ ยิ้มมีความสุขไม่พูดเรื่องชาวบ้านไม่สนใจเรื่องชาวบ้าน คุณลองดูสิ เอาให้มันสมเหตุสมผลนะ เหมือนกับการลดน้ำหนักนะ แต่สุดท้ายเราจะว่าไง เราจะพูดว่าอะไรรู้ไหม เออว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่มพอคุณบอกคำนี้ปุ๊บ คุณแคนเซิลเลยเพราะตัวคุณศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วเราส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น จริงไหม เพราะฉะนั้นลองดูสิ เหมือนเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีมีพลังมีฤทธิ์มากเลย อ่าเรานี่แหละคือเอ่อ แม่แม่นาคเวอร์ชั่นยังไม่เป็นอะไรอะแม่ตะเคียนหรืออะไรเนี่ยเราเนี่ยให้หวยตัวเองได้บางคนนี่นอนหลับฝันหาเลขเลยนะ ทำไมเราทำได้อะ เออเพราะว่าลึกๆแล้วภายในเราอะมันมีพลังงานมีอะไรไหลเวียนอยู่ แต่เราไม่เคยขุดมาใช้ นะเพราะถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะเป็นนางตะเคียนแม่นาคศาลเจ้านั้นเจ้านี้เฮ้ยประวัติคนนั้นประวัติคนนี้เขาเคยเป็นคนเหมือนกันเหมือนกันนี่นา ใช่ไหม เราก็ศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นลองดูสิ บนดูบนดู บนกับตัวเองเนี่ยบนบานศาลกล่าวตัวเองเนี่ยจะงมงายจะผิดทำไมเวลาไปขอเลขเจ้าแม่นั้นสำนักนั้นสำนักนี้เวลาไปขอเขาน่ะ แล้วเวลามันไม่ถูก น้อยคนนะครับ ที่จะโทษว่าไม่ถูกเพราะนั่นเพราะนี่เพราะโน่นแต่มาโทษอะไรโทษตัวเอง ฮะ แต่พอถูกให้เครดิต โอ้โห มันดีมากนะ ที่นั่นมันดีนะ ต้องไปที่นี่แล้วชีวิตจะดีขึ้นไปทำอย่างนั้นอย่างโน้น ลืมตัวเองไป ตัวเราเนี่ยอุตส่าห์บากหน้าแบกตัวเองไปขอ มันไม่ให้เครดิตตัวเองอะ เห็นไหมลืม คนแรกที่คุณลืมหลงลืมก็คือตัวคุณนั่นแหละ เพราะฉะนั้นลองย้อนกลับมา ขออะไรก็ได้กับตัวเอง เซ่นไหว้ไปก่อนเลย มีอะไรแลกเปลี่ยนกับตัวเองบ้าง ที่มันสมน้ำสมเนื้อกัน อืม คอร์ส สิบห้า วันนะครับ ปีนี้นะ ปีนี้มีโปรโมชั่น โปรโมชั่นเดียวเท่านั้น คือเอาซีซั่นหนึ่งที่เรียนเมื่อปีที่แล้วโน้นน่ะ มาบวกกับซีซั่นสองที่เพิ่งเรียนจบไปเมื่อประมาณเดือนเมษานี้แหละนะ มาบวกกัน ทั้งซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสอง ราคาแค่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท จาก จาก หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ เรียน สิบห้า วันซีซั่นหนึ่งและ สิบห้า วันซีซั่นสอง พร้อมกัน เท่ากับว่าคุณได้เนื้อหา สามสิบ วันเต็มๆ ในเนื้อหามีอะไรบ้าง จิตสำนึกคืออะไร จิตใต้สำนึกคืออะไร กฎแรงดึงดูดมันคืออะไรยังไง การเขียนบันทึกยังไง ก่อนนอนทำยังไง หลังตื่นนอนทำยังไง นั่งสมาธิยังไง หายใจยังไง ระหว่างวันทำอะไรนะ ยังไม่พอ ซีซั่นสอง มีเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์นะ ควอนตัมจัมป์นะ การนั่งสมาธิในควอนตัมนะ รวมถึงจิตวิญญาณนะ เรื่องของจิตวิญญาณตอนท้ายๆ สนุกมาก และที่สำคัญลืมบอกไปในซีซั่นสองเนี่ย มีผู้สอนรับเชิญ สาม คนนะ อ่า เขาก็จะสอนเกี่ยวกับมิติคนนึง แต่ไม่บอกหรอกว่าใครต้องไปดูเอาเองสำหรับคนที่เรียนเกี่ยวกับมิตินะ ลึกนะ อันนี้ลึกนะ แล้วก็ยาวมากนะ แล้วก็อีกคนนึงก็เกี่ยวกับเรื่องของ เอิ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะ พลังงานหรือการดึงดูดของเขานี่แหละนะ อีกคนนึง ผมอึ้งมาก <laughs> เรื่องของการเก็งเลขหวย ผมงงมากเลยว่า คือ คือผมให้อิสระนะ ว่าดูซิว่าเขาจะ เขาก็ใช้นะ เอามาบอกนักเรียนในห้องนะว่าการเก็งเลขซื้อลอตเตอรี่มีแล้วก็ถูกด้วยนะ <laughs> มีคนขอบคุณเขาด้วยนะ อ่า มีคนขอบคุณเขาด้วยนะ ใน ใน ถ้าใครได้ดู เอ่อ ข้อความที่ผมโพสต์แปะไว้ว่ามีคนขอบคุณในแต่ละวันน่ะ อ่า ผมเอามาโพสต์เอาไว้ใน Facebook กันนะครับ ไปดูได้นะ อ่า ก็คือมีโบนัสคนช่วยสอนถึง สาม ท่านนะครับ อ่า ไม่ได้คิดอะไรเพิ่มเลยนะ เพราะฉะนั้นเต็มๆครับ เนื้อหา สามสิบ วันรวมๆแล้วนะ ไม่รวมกับเพลงที่ผมจะให้อีกนะ มีอีกครับ เพลงที่เอาไว้ก่อนนอนนะ ต้องฟังเพลงอะไร นั่งสมาธิยังไง มีหมดนะครับ ก็คือครบองค์รวมในนั้น